เข้าเทียบทุนแล้ว
เอาละครับตาดีได้ตาร้ายเสียรู้มากก็เสียมากรู้น้อยก็เสียน้อยไม่รู้อะไรก็ไม่ผิดครับ สายยาคนเก่าพี่เป้าคนเดิมครับ ลองไว้สมัยตั้งฉากกับพื้นโลกครับ ธิดานาคแก้วแดงครับเจอคำปิวละอองลม
พี่น้องจากบ้านแสงใหญ่เจอกับพี่น้องจากบ้านหนองบ่อ
แสงใหญ่นี่ อำเภอกระทรวงครับ ส่วนคำปิว
ฝากฝั่งศรีสะเกษ
คำปิวหนึ่งบนราชธานี
โอ้ ยพอดี
ศรีวนาลัยครับ
ผมกับผมกับผมกับ
โอ้โหป่าเรียบร้อยครับท่านผู้ชมได้ยินเสียงโอสถพูดยาบอกว่าปล่อยออกมาเถอะแล้วก็ปล่อยออกมาจริงๆเลยครับท่านผู้ชมนั่งพายร่องน้ำแดงธิดานาคแก้ววันนี้จะอยู่รอดปลอดภัยหรือเปล่าได้มาเที่ยวแรกเจอกับคำแปงพายฉลุยเข้าป้ายดูซิว่าคำเพียรละอองลมจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้หรือไม่โมเมนตัมบอกว่าจะดึงกลับขึ้นมาสิงห์ราจากหลวงปอปอฉลาดน้อยส่งเสริมส่งเข้าประกวดคำปิวละอองลมยังปิวออกมาอยู่
ผม ครับผมครับผม เอาไว้เอาแล้วว่าเที่ยวนี้ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเลยทีเดียวไม่บอกไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นไม่ดีไม่เห็นแล้วไม่สั่งมาโอ้ขาแถบระเบิดเกิดเป็นไฟต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีที่ด้านหน้าแก่พี่น้องจากบ้านแสงใหญ่จะใหญ่สมชื่อหรือไม่วันนี้ประกบคู่ได้กับพับพิวรองผมพี่น้องจากชุมชนบ้านหนองหม้อเอาไว้หนองหม้อกับแสงใหญ่ใครจะไปใครจะอยู่ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงทีนี้ที่ว่าใครดีใครได้ใครใหญ่ใครอยู่ใครไม่สู้เที่ยวนี้ง่ายเงื่อมนะจ๊ะ
เอาละครับท่านผู้ชมต่อจากตอนนี้ถึงครึ่งสนามพอดีพอดีเขาบอกว่าจำไว้เธอเกิดเป็นชายมีลายสิงสักมิงอย่าให้ใครเสมอเหมือนที่ข่าวหมูบูขาใจตาขาเดินเอาไว้เตือนเป็นจาลานักเลงว่าแล้วขอจากวันที่สามที่สามนาแก้วลอยหน้าลอยตาขึ้นมาแบบว่าผายแบบเบิร์ดผายแบบเบิร์ดผายแบบสบายสบายสบายไม่ยุ่งหลังก็แล้วกันลอยหน้าลอยตาแล้วก็ผายหนี
ไป ไปไหนหนีไปไหนหนีไปไหนนี่ไล่ประกบเบียดขึ้นมาแลกขึ้นมาถึงที่เปิดขึ้นมาใครมีความดีให้ดีให้หมดใครมีความสุขให้หมดให้ดีหน้าแก้วขับผิวรองลมเริ่มกระชับแล้วตอนนี้เริ่มกระชับพื้นที่ปีเข้ามาแล้วหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายจะว่ายังไงล่องน้ำสีแดงถอยยันตะแข็งถอยดับบนบี้นี่ขึ้นมาหนีออกมาก่อนแล้วหน้าแก้วหนีมาแล้ว
เอาละครับเข้าพื้นที่อันตรายครับเรือปากเรือยาวสาวเรือหนีเริ่มเข้าเกียร์หมาหัวพายท้ายเปิดระเบิดตัวนั้นขึ้นมาที่นานาแก้วเริ่มพายหนีเริ่มตีคุมแล้วว่าอยู่จ้าอยู่จ้าแล้วก็หัวแล้วพายท้ายมวนบุรีสูบลอยหน้าลอยตาไหลลิดลิดลิดรวดเข้า
เป็นไป โอ้ยมาเข่าเป็นตาหัวหน่อยหัวลิดพอตัวเว้ยลิดลิดพอนะ
เพื่อประหยัดนะ
เออก็เรียบร้อยแล้วครับคู่นี้ เป็นธิดานาคแก้วกับคำปิวระอองลมครับ ก็ผลการแข่งขันครับเรือเที่ยวที่หกระหว่างธิดานาคแก้วร่องน้ำแดงพบกับคำปิวระอองลมร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับเป็นเรือดีที่ไม่ธรรมดาครับมีนามว่าอธิดานาคแก้วเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้
เอาละครับมาดูศึก